มุสลิมเราในปัจจุบันก็จะมีหลายกลุ่มนะฮะหลายกลุ่มเขาเรียกว่ามุสลิมลิเบอรัลใช่ไหมฮะโดยเฉพาะมุสลิมสมัยใหม่ใช่ไหมฮะมุสลิมสมัยใหม่นี่เขาจะเชื่อไงนะฮะราชาเขาจะมีความเชื่อว่าคำสอนต่างๆในอิสลามเนี่ยมันเป็นคำสอนที่แบบว่าบางอย่างมันไม่เหมาะสมกับยุคสมัยนี้
ครับ
อันนี้เขาเชื่อกันอย่างนั้นนะฮะราชาปัจจุบันเราไปดูวัยรุ่นนะฮะสมัยใหม่เนี่ยเขาจะไม่เหมือนกับวัยรุ่นสมัยก่อนนะราชาเนาะสมัยที่ราชาเป็นวัยรุ่นอยู่นะฮะเราจะเขาเรียกว่ามีกฎมีระเบียบนะฮะมีความคิดอยู่ในกรอบเนาะเรื่องศาสนาอะไรฮาลาลอะไรฮารอมเนี่ยนะครับเราจะเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนแต่พอมาในปัจจุบันเนี่ยถ้าพี่น้องสังเกตดูนะฮะวัยรุ่นสมัยใหม่นะครับไม่น้อยเลยที่ว่าพอเขาเรียนโดยมีการซึมซับจากตะวันตกมันเป็นแผนของยิวอะเนาะเราจะว่าเด็กๆสมัยใหม่ไม่ดีมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเด็กแต่ละคนแต่ละยุคก็ดีเหมือนกันคล้ายๆกันนั่นแหละ
ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าเด็กยุคใหม่มันผ่านระบบการเรียนที่ยิวเนี่ยพยายามที่จะ ใส่นะครับยัดเยียดความรู้หรือว่าความเข้าใจบางอย่างที่มันขัดต่อหลักการความเป็นจริงนะฮะหลักการศาสนาแล้วก็หนึ่งในความรู้ที่เขาพยายามจะยัดเยียดให้กับพวกเราในปัจจุบันก็คือคำว่าอ้าง
ครับ
คำว่าวิทยาศาสตร์นะราชา เขาจะบอกว่ามันไม่เป็นวิทยาศาสตร์เงี้ยเขาจะใช้อย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่ครับ
นะไอ้สิ่งนี้มันไม่เป็นวิทยาศาสตร์พอวัยรุ่นเราฟังครับว่าไม่เป็นวิทยาศาสตร์เข้าใจว่าไงฮะราชาเข้าใจว่าไม่เป็นวิทยาศาสตร์เหรอไม่เป็นวิทยาศาสตร์ก็คือโง่ไงเป็นคนล้าหลังเป็นคนโบราณเป็นคนสมัยดึกดำบรรพ์เป็นคนยุคอะไรสำริดหรือเปล่าที่เขาบอกฮะถือหอกนะฮะถืออะไรอยู่กลางทุ่งร้องอะไรบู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 นะฮะคนป่าอันนั้นคือคนที่เชื่อในเรื่องของพระเจ้าในเรื่องของ
ครับ ครับ ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาเด็กเขาจะรู้สึกอย่างนี้เลยนะ
ครับ
และเด็กเวลาอยู่ในกลุ่มเนี่ยเขาจะแบบเอ้ยมันต้องเป็นวิทยาศาสตร์นะมันต้องพิสูจน์ได้นะวิทยาศาสตร์ของเขาก็คือสิ่งที่จะต้องพิสูจน์ได้เห็นเลย
ครับ
เห็นตอนนี้เลยเพราะนั้นเขาบอกพระเจ้ามีไหม ต้องเห็น
ครับ
คำว่าพระเจ้ามีไหมเนี่ยไม่เหมือนพวกเรานะพวกเราคิดยังไงราชาถ้าเป็นพวกเราเราจะคิดว่าอัลลอฮฺตะอาลามีหรือไม่มีเราก็พิจารณาจากความเป็นไปใช่ไหมโลกเกิดจากอะไรยังไงแบบไหนไม่มีผู้สร้างมันเป็นไปได้หรือ
ใช่ครับ
ขนาดอะไรนะ
ครับ
เครื่องบินอ่ะเนาะถ้าบอกว่าอยู่ๆเครื่องบินน่ะมีคนบอกว่าเครื่องบินน่ะ อยู่ๆก็เกิดมาไม่มีคนสร้างน่ะมันเป็นไปได้ไหมราชามันเป็นไปไม่ได้
ครับ เป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับแต่ว่าของที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นจักรวาลเอ่ยเอกภพเอ่ยดวงดาวเอ่ยแม้แต่ตัวเรามนุษย์เนี่ยนะครับมันละเอียดซับซ้อนยิ่งกว่าเครื่องบินเป็นล้านเท่าเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ปรากฏว่าเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติได้เฉยเลย
เกิดเองเกิดจากความว่างเปล่าด้วยไหมครับ
มันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ ก็แปลกคือคำว่าเป็นวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กสมัยใหม่รุ่นใหม่เนี่ยเขาจะบอกว่าคำว่าเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือสิ่งที่สามารถพิสูจน์เห็นได้ด้วยตาเลย
<chuckles> ครับ
หรือพิสูจน์และเห็นได้เลยตอนเนี้ยอย่างเช่นไฟฟ้านะมีไหมนะครับวิธีการพิสูจน์ว่ามีไฟฟ้าก็คือเสียบพัดลมแล้วหมุน
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะเสียบพัดลมแล้วหมุนแต่ เด็กๆเหล่านี้นะครับถ้าหากว่าเขาไปเกิดในสมัยสักพันปีที่แล้วเนี่ย สมมุติย้อนเวลาไปได้ ย้อนเวลาไปได้ใช่ไหมฮะ และเด็กกลุ่มนี้เนี่ยถูกถามหรือว่าพยายามจะไปบอกกับคนในสมัยเมื่อพันปีที่แล้วว่าโลกเรามีไฟฟ้าอยู่นะ
ครับ
สามารถที่จะทำให้อะไรนะครับพัดลมน่ะหมุนได้แล้วไปบอกเขาเนี่ยเขาเชื่อไหม ไม่เชื่อ ไม่เชื่อพอไม่เชื่อปุ๊บเราจะบอกว่าพวกคุณไม่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เขาน่ะจะเอาคำพูดเหมือนกับเด็กสมัยนี้มาบอกไอ้เด็กคนเนี้ยที่บอกว่ามีไฟฟ้าเนี่ยไม่เป็นวิทยาศาสตร์งมงายเชื่อในเรื่องของมันด่าได้เห็นไหม
ไม่เชื่อ ครับ
เห็นไหมฮะทั้งที่วิทยาศาสตร์ในปัจจุบันสามารถ
ใช่ครับ
พิสูจน์ได้แต่ในอดีตพิสูจน์ไม่ได้แต่ถ้าเด็กปัจจุบันไปในอดีตนี่ไปบอกมีไฟฟ้าเนี่ยในอดีตเขาจะบอกว่านี่มันบ้า พิสูจน์ไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างมันมีอยู่จริงแม้ว่าเราจะพิสูจน์ได้หรือไม่ได้ก็ตาม
ใช่ครับ
อย่างแค่เรื่องวิญญาณน่ะมีจริงเปล่าวิญญาณ มีจริงป่ะ
ครับผม
เอาพิสูจน์มาดิวิญญาณว่าไง แต่ถ้าไปถามหลายคนก็ไม่เชื่อว่ามีวิญญาณนะแต่ครั้นี้พอไปถามว่าไอ้เรื่องอะไรนะฮะเอกภพทั้งหลายทฤษฎีต่างๆที่เขาบอกนะ
ใช่ ครับ
ใช่ไหมฮะมีอะไรนะหลุมดำใช่ไหมในหลุมดำนะมี การเกิดนะฮะที่ว่ายิ่งใหญ่มหาศาลมากกว่าจะเกิดหลุมดำได้เกิดจากดาวนิวตรอนหรือว่าดวงอาทิตย์เป็นซูเปอร์โนวานะครับแล้วมันระเบิดใช่ไหมมันใหญ่เป็น
ครับ
ดาวเคราะห์ฤกษ์แดงแล้วมันก็ระเบิดแล้วก็ ถ้าหากว่ามวลมัน <coughs> ไม่ใหญ่มากก็จะกลายเป็นดาวนิวตรอน แต่ถ้ามวลมันเยอะมากหน่อยนะครับมันไม่สามารถจะคงรูปมันได้ก็จะกลายเป็นแบล็คโฮลหลุมดำนะอย่างเงี้ย
ครับ
ปัจจุบันเชื่ออย่างนั้นแต่ถ้าเขาถามเด็กว่า เอาไหนพิสูจน์มาดูซิว่ามันมีอย่างนั้นจริง ตอบได้ป่ะ ไหนเอามาให้ดูดิ อะไรครับดาวยักษ์เคราะห์แดงระเบิดแล้วก็กลายเป็นนิวตรอนมันไม่มีอ่ะ
ครับ
มันพิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหมราชามันไม่มีอะไรที่พิสูจน์ได้เพราะนั้นเนี่ยการที่เด็กสมัยนี้นะครับหรือว่าคนยุคใหม่มุสลิมบางคนอ่ะนะสมัยนี้บอกว่าอันนั้นมาอันนั้นมีพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้แต่ความเป็นจริงแล้วมันก็พิสูจน์ไม่ได้โดนหลอกนั่นแหละ
ครับ
ไม่ต่างจากคนสมัยก่อนใช่ไหมเขาหลอกว่าพระเจ้าไม่มีถ้าพระเจ้ามีเราต้องเห็นอย่างเงี้ยตรรกะแบบป่วยสนิทเลยป่วยแบบไม่รู้จะป่วยยังไงนะฮะ
ครับ
แล้วก็ถ้าหากว่าตายไปแล้วโลกหน้านะพี่น้องไปอยู่ในทุ่งมาชัดฟื้นคืนชีพขึ้นมาตอนนั้นก็ไม่ทันไง
ครับ
ไม่ทันไงเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากนะผมได้มีโอกาสได้คุยกับวัยรุ่นนะฮะก็หลายคนเหมือนกันนะครับพอเราคุยเนี่ยเราก็พยายามที่จะดูความคิดเขานะครับว่าเขาคิดอะไรยังไงหลายคนเหมือนกันที่เขามีความคิดว่าอิสลามในปัจจุบันมันล้าหลัง
ครับ
ทำไมจะต้องละหมาดอยู่นะครับทำไมจะต้องเขาเรียกว่าถือศีลอดกันอยู่ทำไมผู้หญิงจะต้องคุมฮิญาบกันอยู่ทำไมเราอยากจะร่ำจะรวยเนี่ยเรามัวแต่มาคิดว่าเงินจะต้องฮาลาลจะประกอบธุรกิจเนี่ย
ครับ ครับ
เราปล่อยกู้กินดอกเบี้ยกำไรเห็นเห็นละใช่
ครับ
ถูกป่ะนะพี่น้องมีตังค์อยู่10 ล้านอ่ะปล่อยกู้สบายเลยนะกินดอกไปเลยนะ 20%
ครับ
เนี่ยอาจารย์มันได้กำไรเห็นเห็นอ่ะ แล้วทำไมอิสลามถึงห้ามเงี้ย เขาพูดอย่างเงี้ย มันเป็นกำไรเห็นก็คือพอเราอธิบายว่าหลักการศาสนาห้ามดอกเบี้ยเขาจะบอกว่าโบราณนะพวกนี้เป็นคนคร่ำครึคนโบราณคนที่อะไรก็ไม่รู้นะราชาจะบอกอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับซึ่งในส่วนเนี่ยมันไปตรงกับแผนของยิวเรียบร้อยเลยว่าในท้ายที่สุดแล้วเป็นไงครับ เราก็เลยคิดว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องพิสูจน์ได้ด้วยกับตาเห็นได้ตอนนี้เลยเชื่อพระเจ้าก็ต้องเห็นพระเจ้า
ครับ
เหมือนกับในสมัยมุชริกีนเมื่อก่อนมันไม่ต่างกันเลยครับมุชริกีนสมัยก่อนบอกโอ้ถ้าท่านเป็นรอซูลจริงเอามาลาอิกะห์มา
ครับ
นะครับตาติบิลลาฮิวัลมาลาอิกะติกบีลาท่านจงเอาอัลลอฮฺตะอาลามาให้เห็นเลย
ครับ
เห็นไหมฮะเอามาลาอิกะห์มาให้เห็นเลยมันก็เหมือนกันนะพี่น้องครับแต่ว่าการทดสอบของอัลลอฮ์ในการที่จะเข้าสวรรค์หรือว่าเข้านรกเนี่ย มันต้องแลกนะฮะไม่ใช่อยู่ๆแล้ว พี่น้องจะต้องเห็นการลงโทษเห็นอัลลอฮฺตะอาลาเห็นมาลาอิกะห์ตอนนี้เลยถึงจะเชื่อนี่มันไม่มีประโยชน์อัลลอฮ์แลกด้วยกับสวรรค์นะอัลลอฮ์จึงพูดในอัลกุรอานว่าอัลลอฮ์ซื้อชีวิตมุมินด้วยกับอะไร
ครับ
อัลลอฮ์ซื้อมุมินนะฮะแลกกับสวรรค์ด้วยกับชีวิตของมุมิน
ครับ
แลกด้วยกับตัวของเราเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องอยากเข้าสวรรค์นะครับเราพิสูจน์ได้แล้วว่าสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นเองไม่ได้นะครับมีพระเจ้าแน่นอนเนี่ยเราต้องเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ตาลารู้ทุกสิ่งเพราะว่าเด็กสมัยเนี่ยหลายคนเขาจะคิดว่าอัลลอฮ์ไม่รู้บางสิ่งบางอย่างแม้ว่าเขาไม่พูดนะราชา
ครับผม
แม้ว่าเขาไม่พูดแต่ความเชื่อเขาไปในทางนั้นทำไมล่ะเขาบอกว่ากฎของอิสลามน่าจะใช้ในสมัยนั้นน่ะได้ สมัยเนี่ยดอกเบี้ยไม่น่าจะห้ามนะคุมฮิญาบก็ไม่น่าจะจำเป็นนะซินาห้ามด้วยเหรอมันก็ไม่เท่าไหร่มั้งทำไมต้องห้ามด้วยเด็กสมัยนี้รักร่วมเพศมันก็นะมันแล้วแต่เราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเนี่ยความคิดเขาเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
มันเกิดจากอะไรครับพี่น้องเกิดจากการที่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาอีหม่านเขาไม่ถูกต้องไงเขาถูกปลูกฝังไม่ถูกต้องเขาไม่เชื่อว่าอัลเลาะห์ตะอาลารู้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าการที่เราบอกว่าชะรีอะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาเนี่ยมันใช้ได้เฉพาะสมัยนบีในปัจจุบันใช้ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่เฉพาะคำพูดของเด็กสมัยนี้นะ คำพูดของคนที่จบนอกบางคนเขาก็พูดแบบนี้ราชา
ครับผม
ผมเคยคุยเลยนะพี่น้องผมเคยคุยกับคนบางคนน่ะนี่เขาจบเมืองนอกเมืองนานะฮะเป็นด็อกเตอร์กันเลยทีเดียว
ครับ
เขาบอกว่า ชะรีอะห์บทบัญญัติอิสลามในสมัย 1,400 กว่าปีมาใช้ปัจจุบันมันไม่เหมาะมันต้องรู้จักปรับ มันอย่างนั้นด้วยอ้าว
ครับ
แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าอัลเลาะห์ทรงประทานนั่นกุรอานมาหมายถึงอัซซิกรูใช่ไหมอินนานะฮนุนัซซัลนะซิกรวะอินนาละฮูละฮาฟิซูนเราได้ประทานอัซซิกรลงมาและเราจะเป็นผู้ที่รักษามันคำว่าซิกรูในมุฟัสซิรีนเขาจะบอกว่าหมายถึงกุรอาน
ครับ
แต่มุฟัสซิรีนอีกกลุ่มนึงเขาอธิบายชัดเจนกว่าเขาบอกว่าอัซซิกร หมายถึงศาสนาอิสลามทั้งหมดเลย อัลลอฮ์ประทานอิสลามมาเนี่ยอัลลอฮ์จะรักษาจนถึงวันเกียรมา 1,400 กว่าปีแล้วชะรีอะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราได้รับมาคือชะรีอะห์สุดท้ายที่ไปถึงเมื่อไหร่ราชาถึงวันเกียรมา พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ ไม่มีนบีหลังจากนี้แล้วนะถ้ามีนบีหลังจากนี้โอเคราชาเนาะนบีมาใหม่ก็เปลี่ยนชะรีอะห์ให้เหมาะสมใช่ไหมในกลุ่มนี้นบีคนนึงมาให้เหมาะสมกับกลุ่มนี้นบีคนนึงให้เหมาะสมกับกลุ่มนี้แต่ถ้านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเนี่ยราชา
ใช่ครับอาจารย์ ครับ
อัลลอฮ์บอกว่าใช้จนถึงวันกิยามะห์แสดงว่าชะรีอะห์นี่เหมาะสมไหม
ครับ
เหมาะสมหมดแล้ว ตราบใดที่วันกิยามะห์ยังไม่เกิดขึ้นนะครับจากท่านนบีไปนะต่อให้เป็นหมื่นปีก็แล้วแต่
ครับ
กุรอานและหะดีษใช้ถึงหมื่นปีครับไม่มีล้าสมัยไม่มีล้าหลัง ยังอยากจะบอกพี่น้องนะครับอีหม่านข้อหนึ่งที่อยากจะฝากพี่น้องเลยนะครับวันนี้ก็คือว่า เราต้องเชื่อในกอดอกอดัตของอัลเลาะห์ตะอาลาเราต้องเชื่อว่าอัลเลาะห์ตะอาลานั้นทรงรู้กอดอกอดัตประกอบด้วย4อย่างใช่ไหมราชา
ใช่ครับอาจารย์
ไม่รู้พี่น้องจำกันได้ป่ะนะฮะ มีอะไรนะครับอัลอิลมูอัลเลาะห์ทรงรู้
ครับ
ใช่ไหมฮะอัลเลาะห์ทรงรู้กันนะครับแล้วก็อัลกิตาบะอัลเลาะห์ทรงเขียนไว้ที่ลอฮิลมาฟูซ
ครับ
ถูกไหมฮะอัลมาชีอะห์พอจะเกิดปุ๊บอัลเลาะห์ก็ประสงค์ละถึงเวลาที่จะประเกิดอัลเลาะห์จะให้เกิดอัลเลาะห์ก็จะประสงค์แล้วก็อัลคอลสร้างอันสุดท้าย
ครับ
กอดอกอดัตจะมีอยู่4อย่างอันแรกเลยคืออัลอิลมูความรู้อัลเลาะห์รู้ทุกสิ่งทุกอย่างครับอดีตปัจจุบันอนาคตไม่มีที่สิ้นสุด นี่คือความรู้ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นการที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กำหนดชะรีอะห์อิสลามมาเนี่ยแสดงว่าห้ามดอกเบี้ยคือห้ามไปตลอดอัลเลาะห์ไม่ใช่ไม่รู้
ครับ
อัลเลาะห์ไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีหุ้นนะจะมีดัชนีอะไรนะ ดัชนีดาวโจนส์ใช่ไหมจะมี
ครับ
อะไรก็ไม่รู้นะฮะดัชนีตำรวจมีป่ะมีแต่ดาวโจนส์นะดาวตำรวจไม่มีนะ นะฮะ <laughs> ก็ว่ากันไปก็
ครับ
อัลเลาะห์ไม่รู้เหรอ การค้าปัจจุบันระบบดอกเบี้ยระบบธนาคารอัลเลาะห์ไม่รู้เหรอพี่น้องต้องถามคำเดียวอัลเลาะห์ไม่รู้เหรอ ถ้าพี่น้องเชื่อในอัลเลาะห์ตะอาลานะพี่น้องต้องมั่นใจว่าอัลเลาะห์รู้หมดทุกอย่างครับ แล้วอัลเลาะห์ทรงกำหนดฮารอมเนี่ยให้ดอกเบี้ยเป็นฮารอม
ครับ
ให้ดอกเบี้ยเป็นฮารอม อัลเลาะห์ทรงกำหนดให้ดอกเบี้ยเป็นฮารอมตอน 1,400 กว่าปีสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามว่าอัลเลาะห์รู้ไหมว่าปัจจุบันน่ะดอกเบี้ยจะแพร่กระจาย หรือว่าอัลเลาะห์ไม่รู้อัลเลาะห์ก็เลยบอกเป็นฮารอมมาถึงตอนนี้ปุ๊บเรามาปุ๊บอนุญาตอย่างเงี้ยเหรอ อัลเลาะห์รู้ป่ะเอาถามพี่น้องก่อนถ้าพี่น้องว่าอัลเลาะห์รู้ว่าปัจจุบันจะเกิดอะไรขึ้น แสดงว่าพี่น้องจะมาอ้างว่าปัจจุบันต้องปรับเปลี่ยนนะไม่ใช่แล้วอัลเลาะห์รู้ไงพี่น้องพี่น้องต้องเข้าใจว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ว่าปัจจุบันระบบดอกเบี้ยมันจะแพร่ขยายหลักฐานอีกอันหนึ่งก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใกล้วันกิยามะห์
ครับ
ผู้คนก็จะทำให้ดอกเบี้ยนั้นเป็นของฮาลาลนี่เห็นไหม
ครับ
แสดงว่า นบียังรู้เลย อัลเลาะห์ตะอาลารู้อยู่แล้วนบีเองก็ยังรู้เลย ต่อไปจะมีการอนุมัติให้มีการทำซินาอนุมัติเรื่องของสุรา
ครับ
อะไรนะครับอนุมัติเรื่องของดอกเบี้ย ท่านนบีบอกไว้ 1,400 กว่าปีเพราะว่าสังคมปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้ไงแล้วก็จะไปกดดันผู้รู้เอ้ยสมัยไหนแล้วปัจจุบันแหมเราไม่ได้ขี่อูฐไม่ได้กินนมอูฐแล้ว ใช่ไหมฮะปัจจุบันเราเจริญไปถึงไหนแล้วจะมาสนใจกับในเรื่องของชะรีอะห์อิสลามยังไงถ้ามีคำถามนี้พี่น้องถามไปเลยว่า
ครับ
อัลลอฮ์ไม่รู้ใช่ไหมว่าปัจจุบันเนี่ยสังคมจะเป็นอย่างนี้ ถามไปเลย ถามอิหม่านเขาอ่ะคุณรู้ไหมว่าอัลลอฮ์รู้หรือไม่รู้อ่ะตอบมาถ้าบอกว่าอัลลอฮ์รู้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ 100% หรือว่า 5% ถ้า 100% นั่นแสดงว่าอัลลอฮ์บอกแล้วว่าชะรีอะห์เนี่ยใช้จนถึงวันกิยามะห์ทำไมอัลลอฮ์จะไม่รู้ แสดงว่าพี่น้องต้องกลับมาคิดเองแล้วนะฮะโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมวัยรุ่นหลายคนที่ผมคุยเนาะ อันนี้ก็เนื่องจากว่า คือก็ไม่ได้ว่าเขาไม่ดีนะก็คือสังคมมันเป็นอย่างเงี้ยยิวมันสอนนะฮะสั่งสอนให้สังคมในปัจจุบันเป็นอย่างนี้เพราะเป็นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
<coughs> มันก็เลยทำให้เขาเกิดมีความรู้สึกว่าอะไรครับอิสลามทำไมอันนั้นไม่ได้ทำไมอันนี้ไม่ได้ทำไมอันนู้นไม่ได้บางคนจะทำธุรกิจอาจารย์ ผมจะปล่อยเงินกู้ทำไมไม่ได้ ผมจะไปซื้อหุ้นทำไมจะไม่ได้มันก็เป็นธุรกิจนึงอะเนาะทำไมอิสลามถึงห้ามอย่างเงี้ยผู้หญิงบางคนบอกโอ้ยทำไมต้องคุมฮิญาบแหมเราก็ไม่ได้อะไรเนี่ยเราก็แต่งตัวธรรมดาของเราไปนะครับทำไมต้องห้ามด้วยมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลฉันจะกินเหล้าอยู่ที่บ้านนะผิดตรงไหนฉันทำซินาผู้ชายก็โอเคผู้หญิงก็โอเคโอเคโอเคทำซินากันผิดตรงไหน อย่างเงี้ยราชา
ครับ
แต่พี่น้องอย่าลืมว่าชะรีอะห์เนี่ยใช้ทั้งหมดแล้วอัลลอฮ์แลกนะครับ แลกสวรรค์กับเรานะ พี่น้องรู้จักสวรรค์ไหมอ่ะสวรรค์คืออะไร ที่พี่น้องทำในดุนยาคือแลกกับของดุนยาถูกไหม แต่อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์แลกกับสวรรค์นะ อะไรล่ะสวรรค์ที่แบบว่าตาไม่เคยเห็นหูไม่เคยได้ยินพี่น้องโลกดุนยาสวยแค่ไหนก็แล้วแต่ที่พี่น้องอยากได้บ้านใหญ่ๆบ้านหลังโตๆอยากได้รถสวยๆหรูๆอยากได้โน่นนี่นั่นโน่นนี่นั่นเต็มไปหมดเนี่ยให้รู้เลยว่าทั้งหมดนะกระจอกและเทียบกับสวรรค์ ในสวรรค์นะครับมีอะไรราชวังเยอะแยะเต็มไปหมดมีของที่พี่น้องอยากได้พี่น้องอยากจะขี่ม้าซอบ้าบางคนอยากขี่ม้า ท่านนบีบอกว่าเราเตรียมม้าไว้ให้แล้ว
ครับ
ม้าที่เหมือนกับเป็นอะไรครับจากทับทิมใช่ไหมครับจากหยก
ครับ
จาก สร้างมาจากอัญมณีอย่างดีครับบินได้สวยงามเตรียมไว้ให้อะพี่น้อง
ครับ
โลกนี้พี่น้องต่อให้รวยกี่ล้านพี่น้องก็ไม่สามารถจะสร้างม้าแบบนั้นได้ แต่เราเตรียมไว้ให้ พี่น้องไม่เหนื่อยพี่น้องไม่เสียใจพี่น้องไม่ต้องกลัวอะไรเวลาอยู่ในสวรรค์พี่น้องไม่ต้องขับถ่าย พี่น้องไม่ต้องหิวโหยอ่ะ
ครับ
คิดดูอ่ะต่อให้พี่น้องรวยแค่ไหนในดุนยาก็ซื้อไม่ได้ถูกป่ะ ซื้ออายุได้ไหมราชาสมมุติว่าอยากจะอายุสัก500ปีผมมี500ล้าน ได้ป่ะ
ไม่ได้ครับ
ให้มาลายกาเลยปีละ50ล้านมาลายกามาลากินมูดเอาไปเลย50ล้าน50ล้าน50ล้าน
ครับ
ต่อ1ปี เอาไหมมาลายกา ไม่เอาแต่อัลลอฮ์จะให้ชีวิตที่เป็นอมตะกับพี่น้องเลยครับ ร่างกายที่หล่อเหลาที่สุดที่สวยงามที่สุด ความสบายที่สุด พี่น้องอยู่เนี่ยนะฮะในบ้านของพี่น้องมีไม่รู้กี่หลังกี่หลังกี่หลังต้นอินทผลัมต้นไม้มีไม่รู้กี่ชนิดผลไม้อยากกินอะไรอร่อยเป็นคู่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 อะเยอะแยะเต็มไปหมดพี่น้อง ทั้งผลไม้ ลำธารกี่สายราชา พี่น้องรวยเป็นร้อยล้านอ่ะอยากจะกินทุเรียนในช่วงที่มันไม่มีมันก็ไม่ได้ถูกไหม
ครับ
บางคนมีตังพันล้านอ่ะอยากจะกินทุเรียนแพงๆจากต่างประเทศไม่มีคือไม่มี
ไม่มี
แต่โลกหน้าพี่น้องได้หมดเลยอยากจะกินอะไร แม่น้ำสี่สาย
ครับ
พี่น้องรวยแค่ไหนพี่น้องก็ทำแม่น้ำสี่สายนี่ไม่ได้หรอก น้ำเหล้าเป็นน้ำเหล้าทั้งสายเลยสุรา สายที่สองเป็นน้ำนมทั้งสายเลย ใช่ไหมฮะสายที่สามเป็นน้ำผึ้งทั้งสาย
ครับ
สายที่สี่เป็นน้ำที่หอมหวานอร่อยใส สี่สายเนี่ยพี่น้องมีเงินพันล้านร้อยล้าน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 เงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไม่สามารถซื้อได้ใช่ไหมฮะราชา
ใช่ครับ
ของทุกอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดครับ อัลลอฮ์แลกกับอะไร แลกกับอย่าทำซีนา แลกกับอย่ากินเหล้า แลกกับอย่ากินอย่าเล่นการพนัน แลกกับอะไรอย่ากินดอกเบี้ย
เบี้ย
แลกกับให้คุมฮิญาบ
ครับ
แลกกับให้ละหมาดวันละ5 เวลา
ครับ
อัลลอฮ์ไม่ได้แลกกับสิ่งที่แบบว่า ยิ่งใหญ่อะไรเลยหมายความว่าเหนื่อยยากสำหรับเราเลย
ครับ เกินความสามารถของมนุษย์
ไม่ได้แลกด้วยกับเงินเป็นร้อยร้อยร้อยล้านที่เราหาไม่ได้
ครับ
อัลลอฮ์ แลกด้วยกับสิ่งที่ทุกคนทำได้อะ
ทำได้
ใครละหมาดไม่ได้ละชา ใครละหมาดไม่ได้
คนละหมาดได้หมด
คนพิการก็ละหมาดได้คนป่วยก็ละหมาดได้คนเด็กก็ละหมาดได้ผู้ใหญ่ก็ละหมาดได้ทุกคนละหมาดได้หมดนี่คือความเท่าเทียมกันในศาสนาครับ
ครับ ครับ คนยากจนก็ได้นะอาจารย์นะคนป่วยคนจน ครับ
ซิกรุลลอฮ์คือซิกเกตต่ออัลลอฮ์ใครซิกเกตไม่ได้บ้าง นี่คือความเท่าเทียมกันครับดุนยาเนี่ยหาความเท่าเทียมกันไม่ได้ใครรวยก็สบายใครจนก็ลำบากถูกไหมฮะ
ครับใช่
ใครสุขภาพดีก็สบายใครป่วยหน่อยก็แย่แล้วรวยแค่ไหนก็ลำบากแต่อัลลอฮ์ให้สิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นพื้นฐานที่ได้เหมือนกันหมดและมีสิทธิ์ได้สวรรค์เท่ากันหมด
ครับ ครับ
เห็นไหมฮะ ละหมาดถือศีลอด อะไรที่เป็นของที่เราทำได้ อย่างเท่าเทียมกันอัลลอฮ์ให้ ทั้งหมดเนี่ย แล้วอัลลอฮ์ก็บวกกับของต้องห้ามที่บางอย่างเราคิดไปไม่ถึงทำไมเราต้องห้ามอ่ะ ห้ามกินเหล้าทำไมมันอร่อยจะตายห้ามซินาทำไมนะครับมันโอ้เราคนนั้นพอใจคนนี้โอเคเราโอเคเธอโอเคไม่ได้ไปอะไรเบียดเบียนใครห้ามรักร่วมเพศทำไมล่ะสมัยนี้ เกย์เยอะแยะเขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ชอบให้เรียกเกย์นะ
ครับ
เขาห้ามเรียกเกย์นะเขาเรียกอะไรวายหรือเปล่า อะไรประมาณนั้นนะครับห้ามเรียกเกย์ต้องเรียกอย่างอื่นนะเรียกเกย์แล้วโกรธโอ้ยดิดดิ้งดิดดิ้งเห็นไหมฮะ บางทีบางอย่างคือทุกอย่างพี่น้องต้องเข้าใจว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานชะรีอะห์กฎหมายนะมีฮิกมะห์ มีเหตุและผลแต่เราคิดถึงไหมราชาเราคิดถึงว่า เราคิดไม่ถึงเหตุผลของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลเลาะห์ทรงกำหนดทำไมเราห้ามอันนั้นทำไมเราห้ามสิ่งนี้ทำไมเราห้ามสิ่งนู้นเราคิดไม่ถึงไง
ไม่ถึง ครับ
ห้ามซินาห้ามทำไม ดอกเบี้ยห้ามทำไมโอ้อร่อยจะตายใช่ไหม มันก็แหมวินวินกันนะคนนั้นก็ได้ของที่อยากได้เราก็ได้เงินเพิ่ม
ครับ
หลายอย่างที่อัลเลาะห์ตะอาลาห้ามคุมฮิญาบให้คุมทำไม ผู้ชายให้ไว้เขาไว้ทำไม หลายอย่างมันคิดไม่ได้แต่พี่น้องอย่าไปคิดมันเลย เอาแบบง่ายๆแบบไม่ต้องตรรกะยากๆเลย ทุกอย่างที่เราสั่งแลกกับสวรรค์เอาไหม เอาป่ะ
เอา
ราชา <coughs> ผมถามพี่น้องนะฮะอยู่ตอนเนี้ย
เอา
นะฮะประมาณ30กว่าท่าน40ท่านนะครับถามพี่น้องที่อยู่ตรงนี้
ครับ
เราจะแจกรถเบนซ์ราชา
ครับ
แจกรถเบนซ์ให้กับพี่น้องนะ แต่ข้อแม้ก็คือพี่น้องจะต้อง อะไรดีราชา กระโดดตบ20ครั้ง
ครับ
แล้วก็ เห่าเสียงหมาด้วย ระหว่างที่กระโดดตบ ให้รถเบนซ์นะครับ3
ครับผม
ล้านบาทเอาไปเลยพี่น้องเอาไหม เอาเปล่าโดดตบแล้วก็เห่าทุกครั้งที่โดดตบอ่ะให้รถเบนซ์พี่น้องเอาไหม ราชาว่าเอาป่ะ
เอาครับอาจารย์
เอาสิใช่ไหม
ครับ
เอาแล้วถามว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ย มันคืออะไรให้โดดกระตบเนี่ยมันคืออะไร เหตุผลคืออะไร
ครับ
และให้เห่าให้หอนเนี่ยเหตุผลคืออะไร เราไม่สนใจเหตุผลราชาเราสนใจว่าเราจะได้รถใช่ไม่ใช่ การที่จะได้รถน่ะมันเป็นเหตุผลมากเกินพอในการที่เราจะทำอะไรบ้าๆบอๆถูกป่ะ
ใช่ครับ
ราชาไปดูเกมโชว์ที่เขาทำดิ กินของบ้าๆบอๆเห็นไหม
ครับผม หลุดโลกไปเลยนะครับ
หลุดโลกนะครับแลกเงิน1 ล้านบาท
<chuckles>
ใช่ไหมราชากินอะไรกินกบ
ครับ
นะฮะสดๆนะฮะกิน
เลี้ยงไส้เดือน
ผักที่มันขมๆสุดยอดนะครับแล้วก็ไปกลิ้งในทะเลทรายบางอันนี่ก็คือไปโผล่ให้มันไอตัวอะไรอ่ะตัวกิ้งก่าไล่งับคอเราหัวลงมาให้ทันก่อนโดนงับอย่างเงี้ย
ครับ กา ครับ
แต่ละอย่างบ้าบอทั้งนั้นน่ะ แล้วทำทำไมเพราะแลกกับเงิน1 ล้านได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ทำแล้ว
ครับ
พี่น้องครับทำไมพี่น้องไม่คิดว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ทำน่ะสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้น่ะโอเคมีฮิกมาทุกอย่างเราไม่รู้
ครับ
ทำไมพี่น้องไม่คิดปลายทางล่ะเราแลกกับสวรรค์ไม่เอาเหรอ ไม่ใช่แค่รถเบนซ์นะไม่ใช่แค่เงินล้านนะครับแต่อยู่ในสวรรค์ตลอดกาลด้วยกับของที่บรมสุขที่สุดไม่มีตายไม่มีแก่ไม่มีเจ็บ ไม่ต้องเข้าห้องน้ำไม่ต้องฉี่ไม่มีปัสสาวะไม่มีป่วยไม่มีอ้วก
ครับ
ไม่มีอาเจียน สบายหมดทุกอย่างเลยแลกกับละหมาด แลกกับถือศีลอดแลกกับอย่าทำซินาแลกกับอย่ากินเหล้าแลกกับอย่าเล่นการพนันแลกกับอย่ากินดอกเบี้ย ไม่คุ้มเหรอชา คุ้มป่ะ ร้อยทั้งร้อยเนาะถ้าเห็นสวรรค์เนี่ยให้ทำอะไรก็ทำหมดแล้วถ้าเห็นต่อหน้าถูกไหมราชา
ครับ
แต่เรายังไม่เห็นเนี่ยเรามัวจะไปติดว่าทำไมอัลลอฮ์สั่งแบบนั้นทำไมอัลลอฮ์อันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ให้ทำอันนั้นให้ทำอันนี้ เพราะเรามัวแต่ติดอยู่กับแผนการของบรรดาศัตรูอิสลามไงที่เราพยายามที่คือเขาพยายามจะเอาโลกนะมาบีบเราไงอยู่ในโลกนี้เราต้องทำแบบนี้เราเห็นผลแบบนี้เราสบายแบบนี้เรามัวแต่ไปคร่ำครึกับอิสลามโบราณเพื่ออะไร
ครับ
เราต้องคิดดีพี่น้องที่เราทำทั้งหมดน่ะหนึ่งอัลลอฮฺตาลารู้ในสิ่งที่อัลลอฮฺทรงสั่งใช้และมีฮิกมะที่เราไม่รู้เองเราน่ะโง่เอง เราจะไปรู้อะไรราชาสร้างแมลงวันตัวหนึ่งอะทำได้เปล่าไหนพี่น้องคนไหนสร้างแมลงวันได้บ้าง ฮะราชา แมลงวันวินวินวินอะ
ยังไม่เจอเลยครับ
แมลงวันใช่ไหม
ครับ
แมลงวันตัวเดียวยังสร้างไม่ได้อะแสดงว่ามนุษย์เราความฉลาดน่ะมันต่ำ แต่อัลลอฮ์สร้างชั้นฟ้าสร้างแผ่นดินทุกอย่างที่สลับซับซ้อนยิ่งกว่าแมลงวันไม่รู้กี่เท่าเนี่ยจะไม่รู้หรือว่าทำไมมนุษย์ต้องละหมาด จะไม่มีเหตุผลในการบอกเลยว่าให้ถือศีลอดจะไม่มีเหตุผลบอกว่าอย่ากินดอกเบี้ยจะไม่มีเหตุผลหรือว่าอย่าทำซินา
ครับ
คนที่มีเหตุผลทุกอย่างสร้างเอกภพจักรวาลทุกอย่างอย่างสลับซับซ้อนเกินที่เราจะจินตนาการไปถึงอ่ะนักวิทยาศาสตร์ที่โคตรเก่งโคตรเก่งไอน์สไตน์เอ่ยใครเอ่ยรวมกันทั้งหมดอ่ะที่เขาเรียกว่าเป็นพ่อของนักวิทยาศาสตร์ทุกสถาบันอ่ะที่เด็กสมัยนี้ยกย่องเป็นพระเจ้าเนี่ยไอ้พวกนี้รวมกันทั้งหมดอ่ะสร้างแมลงวันตัวเดียวมันยังทำไม่ได้เลย
ครับ
แต่ไปยกมันโอ้โหความคิดสุดยอดแต่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกลับมาถามว่าทำไมอัลลอฮ์ให้ละหมาดทำไมอัลลอฮ์ให้ถือศีลอดอัลลอฮ์สั่งมามันคร่ำครึอัลลอฮ์สั่งมันโบราณอัลลอฮ์สั่งมาใช้ไม่ได้ อย่างนั้นเหรอราชาทำไมเราไม่คิดว่าอัลลอฮ์ย่อมรู้ดีกว่าเราและมนุษย์ทุกคนมารวมกันเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะอะไรนะครับ รู้ถึงความรู้ของอัลลอฮ์ตะอาลาได้ ไม่ต้องอะไรครับไอ้นักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดเนี่ย อัลลอฮ์บอกว่าอะไรนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท้ามนุษย์นะฮะ บอกว่าอะไรนะครับเราวิชมัต จามะอะตีอัลจินวัลอินซุอะลาอายะตูบิมิสลิมะฮาซันกุรอานลายะตูนะบิมิสลิฮิวะลากานะบะดุมลิบะดินซอฮีรอ อัลลอฮ์บอกว่าอะไรนะกุลอินิชตะมะ จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดแม้ว่ามนุษย์ทั้งหมดจะมารวมกัน
ครับ
ไม่ใช่มนุษย์อย่างเดียวนะ และยินทั้งหมดจะมารวมกัน รวมกันทั้งคนและยินนะเอาผีด้วยไสยศาสตร์ด้วยอะไรด้วยหมอพงหมอผีมาให้หมดเลยไอ้เทพเจ้าทั้งหลายที่กราบไหว้กันเก่งๆมาให้หมดมารวมกันเสร็จแล้วก็เอากุรอานมาให้เหมือนที่อัลลอฮ์มา
ว่า ครับ ครับ
เอากุรอานนะอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าเอาแมลงวันมา อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าเอายุงมาอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าสร้างอันนั้นมาสร้างอันนี้มาสร้างอันนู้นมาไม่ใช่ อัลลอฮ์ของที่น่าจะทำได้ง่ายที่สุดแล้ว
ครับ
อะไรกุรอานพี่น้อง กุรอานที่หลายคนบอกว่าเป็นบทกลอนหรือเปล่าเป็นคนแต่งมาหรือเปล่าเป็นนู่นเป็นนั่นหรือเปล่า คนใช้ภาษาอาหรับมีมากมายมนุษย์ใช้ภาษาอาหรับได้มีมากมายยินใช้ภาษาอาหรับได้มีมากมายคอมพิวเตอร์มีเยอะแยะรวมกันให้หมดทำแบบกุรอานมาเอาแค่ซูเราะห์เดียวหรือเอาแค่อายะเดียวแล้วท้าเนี่ย อัลลอฮ์ท้าในสิ่งที่แบบง่ายที่สุดที่มนุษย์น่าจะพอจะทำได้แล้ว ทำได้ไหมราชา
ทำไม่ได้
ฮะไอน์สไตน์มาสัก10 คนเอาตัวอะไรอีกอะเก่งๆอะนักวิทยาศาสตร์อุโคตอะเอามาให้หมดเลยนะปัจจุบันอะที่เก่งๆกันนะฮะ
ครับ
ไอรอนอะไรนะ ไอรอนอะไรอะไรนะเอียนอะไรนะที่ ไอรอนมาร์กอะอะไรนะ
อ๋อใช่ครับอาจารย์
นั่นแหละนะครับแล้วก็ใครอีกครับที่ว่าเก่งๆอ่ะนักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันที่ว่าเพิ่งเสียชีวิตไปก็มีใช่ไหมหลายๆคนอ่ะ
อีลอนมัสก์ ครับ มีครับ ฮอว์กิง
รวมกันทั้งหมดนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายมารวมกันทั้งหมดอดีตปัจจุบันอนาคตมารวมกันให้หมดคนเก่งมารวมกันทั้งหมดเลยตั้งแต่นบีอาดัมมาจนถึงคนสุดท้ายมารวมกันทำกุรอานทำไม่ได้พี่น้อง ทำไม่ได้ทำไม่ได้แล้วทำไมเราถึงคิดว่าอัลลอฮ์เนี่ย ให้ชะรีอะห์อิสลามมาให้กฎหมายอิสลามมาด้วยกับกฎหมายที่เราน่ะคิดได้มากกว่าอัลลอฮ์ เป็นไม่ได้เราเป็นมุสลิมประเภทไหนอะ เราเป็นมุสลิมประเภทไหนครับ
ครับ
ผู้ที่สร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินน่ะท้าเราเอากุรอานมายังเอาไม่ได้แต่เราบอกว่าปัจจุบันน่ะชะรีอะห์ของอัลลอฮ์กฎหมายของอัลลอฮ์ในสมัยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาใช้สมัยนี้มันไม่เหมาะและมันต้องปรับ เราเก่งกว่าอัลลอฮ์อีก ไอ้คนพวกเนี่ยที่บอกว่าต้องปรับเนี่ยนะเอากุรอานมาครับเอากุรอานมาสักอายะหนึ่ง เขียนเลย
ครับ
ถ้าเขียนไม่ได้เตาบัตกลับตัวเลยนะครับ เราน่ะความรู้ของเรามันเทียบอะไรไม่ได้เลยกับความรู้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพี่น้อง อัลลอฮ์รู้ทุกอย่างเลยกำหนดชะรีอะห์มา เพราะฉะนั้นสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์กำหนดน่ะอยากจะฝากนะครับพี่น้องมุสลิมโดยเฉพาะวัยรุ่นสมัยใหม่นะฮะทุกอย่างที่อัลลอฮ์กำหนดไม่มีนะครับมันไม่เหมาะสมกับสมัยเรา ทุกอย่างเหมาะสมและ เป็นจริงสามารถแบ่งแยกระหว่างคนที่เป็นชาวสวรรค์และก็ชาวนรกได้อย่างแน่นอนนะครับ อาราชาคุยกับพี่น้องนิดนึงครับไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับ
ครับอาจารย์ครับครับผมยะซากุมุลลอฮ์ค็อยรอนครับอาจารย์ครับวันนี้ได้ความรู้มากๆเลยครับอาจารย์
ครับบะเยียกุมครับ ครับ
ผมขออนุญาตดูนิดเดียวนะครับมาแล้วครับอาจารย์ครับ
ครับ
คุณรุ่งอรุณนะครับเสียงชัดเจนจ้ามาชาอัลลอฮ์ดูอาดูอาอามีจ้านะครับเสียงชัดเจนนะครับพี่ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับคุณรุ่งอรุณครับ
คุณประวินสกุลนะครับส่งกำลังใจให้อาจารย์มาครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
นะครับคุณรอมีอานะครับอัสสลามุอะลัยกุมยามบ่ายค่ะอาจารย์นะครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ภาพเสีย งชัดเจนมากค่ะชายหาดที่เดิมค่ะอาจารย์นะครับชายหาดเมื่อคืน
ที่เดิมยามบ่ายนะฮะ
ครับผมแต่วันนี้เป็นยามบ่าย
เมื่อคืนก็ชายหาดนะฮะเช้ามาตอนนี้ก็ชายหาดอีกนะฮะที่เดิมครับยินดีครับ
ครับ ครับผม ครับผมคุณมาลีนะครับอาจารย์ครับอัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์หนองจอกกรุงเทพชัดเจนมากค่ะนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับตอนนี้ก็วันพฤหัสนะราชานะ
ใช่ครับอาจารย์
วันพฤหัสพี่น้องไปไหนมาไหนก็ระวังระวังกันนิดนึงนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เขาเริ่มมีคลายล็อก
ครับ
นะฮะแต่แล้วพอคลายปุ๊บนี่ <laughs> ไวรัสก็มากันเยอะเหมือนกันนะครับก็ระวังกันนิดนึงใส่แมสใส่อะไรไปด้วยครับ
ครับ ครับผมครับพี่น้อง ระมัดระวังตัวด้วยนะครับคุณโก้เข่งนะครับอาจารย์ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับขอรายงานตัวครับ
ครับเป็นสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับคุณโกเข่งสบายดีนะฮะโกเข่งของเราน่ารักนะฮะ แกช่วยเหลือทุกเดือนนะฮะกลุ่มเรานะครับช่วยบริจาคช่วย
ครับผม ครับผม
อะไรเยอะแยะนะครับขอเราทรงตอบแทนคุณโก้เข่งและครอบครัวมากๆครับ
อามีนครับน้องมูซามาแล้วครับอัสสลามุอะลัยกุมครับชัดเจนทั้งเสียงและภาพเช่นเคยครับอาจารย์ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ แอดมินตัวน้อยของเรานะครับเก่งมากๆเลยครับผมคุณ
<laughs>
มาลีนะครับแชร์เรียบร้อยแล้วนะคะอาจารย์นะครับ
ครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องก็กดไลค์กดแชร์นะครับช่วยๆกันนะครับ
แฮงแมนก็ให้กำลังใจอาจารย์มาครับส่งสติ๊กเกอร์ให้กำลังใจมาครับซื้อมาให้
อัลฮัมดุลิลละห์ครับยินดีมากเลยครับ
คุณนฤมลนะครับอัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์ชัดเจนมากค่ะนะครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับคุณนฤมลนะครับ
คุณอบิดินขานครับอาจารย์ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับคุณอาบิดีนสบายดีนะฮะ
คุณอดินันท์รายงานตัวนะครับยะลาบันนังสตาร์รับชมชัดเจนเหมือนเดิมครับ
มาชาอัลลอฮ์นะครับคุณอดินันท์นะครับเป็นไงบ้างสบายดีนะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
คุณอิสมีอัสมานะครับอัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์คุณราชากรุงเทพมหานครทุ่งครุชัดเจนมากค่ะนะครับ
ครับ มาชาอัลลอฮ์นะครับพี่น้องจากทุ่งคุนะครับแถวแถวมัสยิด อาจารย์เซ็งนะแถวแถวนั่นนะเนาะนะครับ
ครับอาจารย์
ยินดีครับยินดีครับ
เธอคือชีวิตคือลมหายใจนะครับอัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์นะครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมลอฮ์ครับเธอคืออะไรนะคือชีวิตลมหายใจนะฮะ
ชีวิตคือลมหายใจนะครับครับผม
ครับ
คุณบังอับดุลนะครับกำลังรับชมครับอาจารย์
ครับยินดีครับคุณบังอับดุลนะครับ
คุณกิติศักดิ์นะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์และคุณราชานะครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
คุณมาดีนะนะครับรีดาโอนะครับสงขลาชัดเจนมากค่ะอาจารย์นะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับสงขลาตอนนี้ก็ระวังนิดนึงนะฮะ
ครับ
เห็นเขาจะเปิดชายแดนหรือว่าไงนะฮะได้ข่าวเหมือนกันนะครับจะเปิดประเทศจะเปิดอะไรนะครับก็พี่น้องทางสงขลาก็พยายามป้องกันตัวเองให้มากที่สุดนะครับใส่แมสนะครับแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกไปไหนเนาะราชาเนาะ
ครับใช่ครับอาจารย์ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอยากจะฝากนะฮะคนสนิทกันบางทีพอสนิทกันก็ไม่สวมแมสถ้าสวมแมสแล้วมันเหมือนไม่สนิทไง
ใช่ ครับ
สวมแมสกันทำไมคนกันเองรู้จักกันนะฮะก็แหมไวรัสมันไม่สนละ <laughs> ไวรัสมันไม่คงบอกอ๋อเฮ้ย
ไวรัส ไม่รู้จักเราด้วย
อันนี้น้องเราไม่ไปนี่น้องของเจ้าของเราแหม
เกรงใจหน่อยไม่ติดดีกว่า
คือ ไอตัวคนที่เป็นไวรัสมันยังไม่เลี้ยงเลย <laughs> แล้วมันจะไปเลี้ยงน้องเขาเลี้ยงพี่เขาทำไมใช่ไหมราชา
ครับผม
นะฮะก็ป้องกันนะฮะป้องกันกัน
ครับผม
ครับ
คุณยูซฟบุระนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับท่านอาจารย์ครับ
ครับอัสสลามุอะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับคุณยูซุฟนะครับ
บังอับดุลลอฮ์มาแล้ว